อันนี้แฮนด์ Giant Contact ครับ อันนี้คือแฮนด์อลูไม่แพง ยี่ห้อ Giant เชื่อถือได้ มัดเต็ดมาค่อนข้างบางเลย แต่ว่ามันแข็งแรงในระดับมาตรฐานครับ ความยาว 740 อันนี้ Contact รุ่นไหน Contact Trail ความยาว 740 clamp 31.8 ยก 19เฉียง 6 up sweep นะครับ แล้วก็ถอยเฉียงเข้าตัวหาตัวเรา 9 องศา ประมาณนี้ทรงนี้เลย น้ำหนักดีเลย ไปดูกันครับ 302 กรัม โดยประมาณครับ บวกลบ ชั่งแต่ละครั้งก็จะ diff น้ำหนัก 1 2 3 กรัมเนี่ย 302 กรัมแฮนด์ Giant Contact Trail